สวัสดีครับกลับมากับช่อง McKaby อีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Blox Fruits ในเกม Roblox นะฮะวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับอาวุธสมอนะครับผมก็คือตัวสมอเรือเนาะก็คือเป็นอาวุธที่เป็นของอีเวนต์ใหม่นะฮะเป็นของอีเวนต์ใหม่นะครับผมสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้วิธีใครที่หลงเข้ามาดูหรือว่าคนที่ยังไม่มีนะก็เป็นแนวทางในการเก็บนะครับผมจริงๆอ่ะมันก็เป็นวิธีการเก็บที่ค่อนข้างอย่าบอกว่าง่ายไอคนที่บอกว่าง่ายเนี่ยก็คือสำหรับคนที่แบบมีพวกอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเดี่ยวก็อาจจะยากหน่อยแต่เดี๋ยวผมจะมาเกริ่นให้ฟังนะครับผมก็อย่างแรกนะฮะเราจะต้องมีของก่อนนะครับผมมีของก็คือเราจะต้องไป craft ของอยู่สามชิ้นนะครับเพื่อที่จะได้อาวุธตัวนี้มานะครับผมเวลาเรามาถึงที่เกาะใหม่ใช่ไหมครับก็ให้เราขึ้นมาทางด้านนี้เลยนะขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะมันจะมีแบบประตูเข้าไปข้างในแล้วมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ด้านในครับก็คือตรงนี้นี่ครับอยู่นี้เลย Shark Hunter ใช่ไหมเราก็ลองกดคุยดูครับผม กด craft เนี่ยครับมันจะมีอยู่สามชิ้นใช่ไหมครับผมอันแรกก็คือเนวใหม่ก็คือไม่สนใจใช่ไหมแต่ตอนแรกสำหรับคนที่ยังไม่ได้ craft เลยนะคือจะต้อง craft อันที่หนึ่งก่อนอันที่สองและอันที่สามมันจะเปิดตอนแรกอ่ะอันที่สามชื่อมันจะยังไม่เปิดนะครับเราก็จิ้มเข้าไปดูเนี่ยก็คือให้เราไปหาของตรงนี้นะครับสองชิ้นนี้ก็คือได้จากการล่าฉลามนะครับผมก็คือ shark นะที่อยู่ในเกาะอีเวนต์นะครับผมก็สองชิ้นนี้ก็คือเวลาเราออกไปล่าเนี่ยเราก็จะได้อยู่แล้วเนาะเราก็ล่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับผม craft สองชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอันที่สามก็จะโผล่ขึ้นมานะอันนี้ก็จะคล้ายๆเหมือน สอง อาร์ เหมือนอันแรกเลยอันนี้ก็คือจะอธิบายนะว่าอันนี้ก็คือมันเป็นทองใช่ไหมอันนี้ก็คือได้จากไอ้พวกอะไรนะเรือผีเรือที่มันเป็นแบบพวกผ้าใบขาดขาดอ่ะอ่ะพวกนั้นแหละก็ค่าลำหนึ่งก็ได้ประมาณสามอันนะส่วนตัวนี้ก็คือได้จากบอสนะครับผมบอส shark นะครับ Terror Shark นะก็คือจะเป็นบอสผีอันนี้จะเป็นตาผีนะครับผมใช้หนึ่งอันพอ craft ได้เสร็จปุ๊บอันที่สามก็จะเปิดมาอันที่สามก็ใช้เหมือนเดิมแต่เยอะขึ้นแค่เยอะขึ้นแล้วก็เพิ่ม electric เฉยๆพวกนี้ก็ได้จากฉลามหมดเลยนะอันนี้ก็ได้จากฉลามนะแต่เป็นฉลามสายฟ้าแรกๆมันก็อาจจะยากแหละครับพอทำไปเรื่อยมันก็จะได้เองพอหลังจากที่เราได้ตัวนี้มาเสร็จใช่ปะคือหลักๆอ่ะจุดประสงค์ก็คือเราอ่ะจะต้อง craft สองอันเพื่อให้อันที่สามมันซื้อได้คืออันที่สามแค่มีติดตัวไว้เฉยๆเท่านั้นนะแค่ติดตัวไว้แล้วเราก็ออกไปล่าบอส Terror Shark นะครับผมแค่นั้นเองก็คือเป็นอีเวนต์ทะเลนะครับผมก็ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าหาอาวุธตัวนี้ใช่ปะก็มาที่ด้านหลังของตัวเกาะนะครับมันจะมีอยู่สองฝั่งนะก็คือฝั่งที่เป็นแบบด้านหน้าใช่ไหมครับฝั่งที่เป็นด้านหน้าที่เป็นกลมๆนะกับฝั่งที่มันไม่มีเหมือนเป็นอุโมงค์นะก็คือตรงนี้จะเป็นทางออกนะครับจริงๆอ่ะคือมันจะมีแบบเรือหลายประเภทใช่ปะก็ใช้เรืออันใหญ่นะหรือเป็นที่เป็นเรือฟรีอะไรก็ได้นะให้เป็นแบบเป็นเรือใหญ่ใช่ปะอ่าอย่างเช่นผมจะใช้อันนี้ใช่ไหมก็ออกไปผจญภัยด้านนอกด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีหินเยอะหน่อยนะครับผมถ้าใครที่แบบว่ามาเล่นแล้วหรืออะไรแล้วนะแล้วก็ยังมีจุดหนึ่งนะที่คนยังโต้เถียงกันอยู่นะซึ่งผมก็พิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าสำหรับคนที่จะไปหาอาวุธตัวนี้นะไม่จำเป็นจะต้องให้คนที่มีสมอขับเรือนะครับไม่จำเป็นเลยคือมีการแบบการันตีเรียบร้อยมาหลายหลายหลายทางแล้วนะฮะแล้วก็จากประสบการณ์ด้วยตัวเองด้วยนะก็คือแบบว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนบอกว่าพี่พี่จะต้องเป็นคนขับเรือนะพี่ได้แล้วพี่ต้องขับเรือนะพี่ถึงจะเจอไอ Terror Shark ใช่ไหมก็คือมันจะมี shark อยู่สองตัว shark ที่เลือดมีอยู่แสนห้า แล้วก็มีแสนเก้าห้าใช่ไหมคือคือจะต้องฆ่าตัวแสนเก้าห้านะครับถึงจะ drop ตัวนี้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอนได้แน่นอนแต่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปขับเรือนะครับใครก็ได้ใครก็ได้นะขับเรือแล้วเราอยู่ในเรือนั้นแล้วแล้วมันอยู่ในจุดที่เราแบบเกิดพอดีอ่ะคือได้หมดไม่จำเป็นที่จะต้องเราเป็นคนขับเรือนะไม่ไม่ไม่นะจากประสบการณ์นะไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบนั่งเรือแล้วให้คนอื่นขับนะสุดท้ายก็คือผมได้นะครับแค่มันอาจจะเจอยากเฉยๆเป็น Legendary แต่ไม่ใช่ Mythic เนอะก็คือเป็นแบบม่วงแค่แบบม่วงก็คือแบบดีแล้วปะและอย่างหนึ่งคือมันดีมากเลยนะ skill อันนี้ผมยังฟาร์ม mastery แบบยังไม่ได้ครบเท่าไหร่นะท่าแรกก็คือแบบเป็นท่าใหญ่มากท่าแบบใหญ่เวอร์เลยนะใหญ่ใหญ่จริงแล้วสามารถกดค้างได้ด้วยแล้วคุณสมบัติอะคุณสมบัติของการกดค้างอะคือมันจะเหมือนกับท่าโมจิเลยทุกคนน่าจะเคยเห็นท่าโมจิแล้วเนาะท่าที่มันจับเหวี่ยงอะก็คือเหมือนกันนะพอถ้าสมมติว่าเราจิ้มเราชี้ไปที่ตรงไหนใช่แล้วเรากดใช้อะมันจะจับตัวนั้นอะเวียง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 แล้วก็พุ่งไประเบิดอย่างนี้นะเออมันถือว่าดีมากเลยส่วนท่าสองเนี่ยมันจะเป็นท่าแบบท่า berserk ใช่ปะก็คือมันมันจะเป็นแบบพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันขึ้นแล้วก็ฟันลงตกพื้นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็น combo ที่ดีมากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปฟาร์ม mastery ก่อนละกันนะเดี๋ยวมาใช้ให้ดู
A few moments later.
โอเคก็หลังจากที่ผมไปแอบฟาร์ม mastery มานะก็ครบสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมก็ไม่นานนะแนะนำว่ามาฟาร์มที่ไอเกาะอะไรนะเกาะที่ว่ามันมีแบบกระจกอยู่ตรงเนี้ยที่ว่าเป็นเกาะแบบโกโก้ใช่ไหมเกาะเกาะที่แบบไป drop โกโก้อะคือตรงเนี้ยคือแนะนำว่าให้ฟาร์มจากตรงเนี้ยน่าจะง่ายกว่าเพราะว่า monster มันจะเป็นแบบด้านวงกลมใช่ปะเราก็ตีตั้งแต่ตรงนั้นมารวบมาตีตรงนู้นแล้วก็วนไปมันก็จะเกิดเรื่อยๆนะตรงเนี้ยน่าจะแบบฟาร์มดีที่สุดนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวขอปรับเป็นแบบธรรมดาก่อนอ่ะเดี๋ยวจะใช้ท่าสองให้ดูท่าสองก็คือจะเป็นแบบนี้ เนาะก็คือแบบนี้ นะฮะก็คือเป็นแบบว่าชวบขึ้นวิ่งเข้าไปชวบขึ้นแล้วก็ชวบลงนะส่วนท่านี้ก็คือเป็นการเกี่ยวแล้วก็เลือกทิศทางที่จะปาไปนะครับท่านี้เอาจริงๆนะเป็นท่าที่แบบดีมากเลยนะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็แนะนำว่าอาวุธตัวนี้ถือว่าสำคัญสำคัญในการฟาร์มฆ่าบอสนู่นนี่นั่นก็คือแบบติด ซี ซี ดีมากเลยนะท่านี้ก็ติด ซี ซี ดี เนี่ยเท่ด้วยแรงด้วยโดยเฉพาะท่าแรกอ่ะคือเวอร์กว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันดียังไงนะสำหรับแบบคือคือมันคือนอกจากว่ามันจะเกาะพวก monster ธรรมดาแล้วมันยังเกาะบอสได้ด้วยนะอ่ะสมมติว่าผมจะล่าแบบรวมๆให้ดูเลยนะคือมันดีมากเลยนะมันดีต่อการฟาร์มมากๆเลยแบบพอรวบก็คือแบบรวบทุกตัวที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมดอ่ะอย่างแบบเนี้ย แบบรวบแล้วก็เลือกทิศทางจะป่าก็ป่าไปนู่นเลยอย่างเงี้ย แล้วแบบแป๊บๆก็คือแบบว่า วี สี่ ก็คือจะเต็มอ่ะเออถือว่าดีมากเลยนะแล้วมันก็สามารถใช้กับบอสได้ด้วยนะผมว่าแบบอาวุธนี้คือแบบควรแก่การที่จะมีดีที่สุดนะตั้งแต่ตอนแรกคือปกติผมจะใช้แบบอะไรนะใช้ saber ใช่ป่ะใช้ saber หรือว่าใช้พวกอย่างอื่นใช่ไหมไอ้ที่ปรับปรับมาในสู้อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้คือแม่งดีที่สุดนะฮะแนะนำแนะนำนะครับว่าควรจะเป็นอาวุธที่ต้องมีกันทุกคนนะมันอาจจะดูยากตอนเวลาไปเก็บนะครับผมแต่พอเวลาได้มาบอกเลยว่าสนุกมากเชื่อไหมว่าผมเอาไปสู้กับพวกผลโมจิผมชนะนะเพราะท่าแรกเหมือนโมจินะไอ้ท่าเหวี่ยงนี่คือเหมือนโมจิเลยนะแบบลากมาลากมาติด ซี ซี แล้วหนึ่งกระเด็นไปแล้วหนึ่งต่อ combo ได้อีกคือแบบขี้โกงอ่ะดีอ่ะคือแบบดีอ่ะไม่ต้องมีโมจิก็คือแบบหมุนได้ แล้วแบบ cooldown ท่าแรกก็คือเร็วมากปาไปไกลมากเลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ใกล้ๆนะ หมายถึงแบบว่าไปสู้กับไอ้พวกที่ระยะไกลๆก็สามารถสู้ได้เหมือนกันเนี่ยแบบอยู่ไกลๆอ่ะสู้กับใครก็แล้วแต่อยู่ไกลๆหมุนไว้ก่อนเลยกดค้างแล้วก็ปา นะเห็นปะโดนนะ เจ็ดพันสามร้อย นะ เจ็บอยู่นะ ของดีเลยอ่ะ ควรมีอ่ะจริงๆ ดีมากดีมากแนะนำนะแนะนำถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก มันอาจจะฟาร์มยากนิดนึง แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากมากหรอก จริงๆมันก็มีอ่าในอีเวนต์ครั้งนี้มันก็จะมีอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ มันจะมีอยู่สองอย่างที่ว่าเด็ดๆเลยก็คืออาวุธตัวนี้แหละอ่าที่เป็น Legendary นะฮะ แล้วก็ตัวหมัดแวมไพร์นะ เดี๋ยวเรื่องหมัดหมัดแวมไพร์เนี่ยเดี๋ยวมาวิวให้ดูอีกทีนึง คือผมก็เพิ่งได้มาแต่ว่ายังไม่ได้ฟาร์ม mastery เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการแบบเป็นแนวทางเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ โดยสรุปแล้วนะ เราจะต้องไปหาของสามอย่างนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ ว่าก็คือของพวกนี้นะ เสร็จปุ๊บก็ไปเอาสมอ พอไปเอาสมอเสร็จปุ๊บก็คือไปล่า Terror Shark นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนขับเรือเองนะ แค่ขอให้อยู่ในเรือแล้วให้มัน spawn ในจุดที่ว่าเราไปเจอก็พอ เพราะว่าก็ยังมีคนที่ยังเชื่ออยู่ว่าคนที่จะเอาสมอเนี่ยต้องขับเรือเองไม่ไม่นะฮะไม่นะฮะก็ต้องขอบคุณน้องๆนะฮะน้องๆทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับแล้วก็เดอะแบกของผมนะฮะที่มาร่วมช่วยนะครับในการแบบหาอาวุธชิ้นนี้นะครับผมคือถ้าไปหาคนเดียวหาได้แหละแต่ว่ามันจะยากก็ยากอยู่ ยากอยู่นะ ยากอยู่ก็คือยากเลย แต่ก็มีสิทธิ์ได้นะ ทุกคนก็สามารถมีสิทธิ์ทำได้เหมือนกันนะครับผมก็คือไปที่เกาะสุดท้ายเลยนะแล้วก็รอเผื่อแบบหาคนมีใครอยากลงผมเชื่อว่าคนที่เป็นคนไทยนะจริงๆทุกคนต่างชาติต่างอะไรก็แล้วแต่จะเป็นชาติไหนเขาก็อยากได้ของทั้งนั้น ก็ร่วมๆกันไปจอยๆกันไปนะครับผมจอยๆกันไปนะ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันใช่ไหมครับคือสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ต้องได้แหละแค่มันต้องใช้เวลาแต่ก็แนะนำนะครับว่าเป็นอาวุธที่ดีควรควรค่าแก่การที่จะมีติดตัวไว้นะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวตัวหมัดแวมไพร์ให้ดูนะฮะว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างและต้องมีอะไรบ้าง และต้องไปล่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไปละบ๊ายบาย